สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ฝนตกลมแรงมากเลยนะคะ น้องๆก็จะได้ยินเสียงฝนเสียงลมเป็นระยะนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำรถซุปเปอร์ฮีโร่ของเรา เรามาดูหนังสือนิทานแนะนำกันก่อนนะคะ นั่นก็คือเรื่องริกกี้คุณรถตำรวจซุปเปอร์ฮีโร่กับไฟรี่สุดยอดคุณรถดับเพลิงกันค่ะ ไปดูข้างในกันก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไง บรึ้นบรึ้นบรึ้น รถคันหนึ่งกำลังวิ่งฉิวไปตามถนนในหมู่บ้าน พร้อมเสียงดังวี่วอวี่วอ และไฟวิบวับบนหลังคารถ รถคุณตำรวจริกกี้นั่นเอง ตอนนี้ริกกี้กำลังปฏิบัติหน้าที่สำคัญหลังจากที่ได้รับรายงานว่ามีโจรกำลังปล้นธนาคารอยู่ เมื่อไปถึงธนาคารริกกี้ก็เจอกับเจ้าโจร3คน หอบถุงเงินใบเบ้อเริ่มกำลังวิ่งออกมา พอพวกโจรเห็นริกกี้ก็พยายามจะหนีไปอีกทางหนึ่ง แต่ริกกี้ไม่ปล่อยเจ้าโจรไปง่ายๆ รีบเร่งเครื่องตามไป พอพวกโจรหนีไปตามทางซ้ายริกกี้ก็ หมุนพวงมาลัยตามหนีไปทางขวาริกกี้ก็ดักทางเอาไว้จนพวกโจรจนมุม คุณตำรวจจึงนำเงินไปคืนให้ธนาคารได้สำเร็จค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องราวอีกมากมายที่ริกกี้รถคุณตำรวจ ไปช่วยเหลือนะคะ แล้วเรื่องราวของสุดยอดรถดับเพลิงล่ะจะเป็นยังไง ค่ะ น้องๆอยากรู้เรื่องราวต่อไปของรถ ซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งสองคัน ก็สามารถมาหาหนังสือนี้อ่านได้ที่ห้องสมุดรังใหม่นะคะ หรือสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปค่ะ หนังสือนิทานชุดยานพาหนะกับภารกิจแสนสนุก ริกกี้คุณรถตำรวจซุปเปอร์ฮีโร่กับไฟรี่สุดยอดคุณรถดับเพลิง Exact Group เรื่องและภาพประกอบ อธิษฐาน มักสุนทรแปล จัดพิมพ์และจัดจำหน่ายโดยบริษัท C1 Education จำกัดมหาชน จบจากนิทานแล้ว เราไปทำรถซุปเปอร์ฮีโร่กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องเสียบอุปกรณ์ที่เจาะไฟฟ้าก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะ พี่จิ๋วจะกะ ระยะนะคะของขวดสำหรับติดล้อค่ะ มันจะมีขีดตรงกลางนะคะของขวดเห็นไหมคะ ตรงนี้ แล้วก็เอาล้อมาเทียบก่อน ว่าล้อมันต้องเลยลงมาข้างล่างนะคะ ถ้าตรงกลางมันก็จะไม่หมุนใช่ไหมคะ ดังนั้นมันต้องเลยลงมาข้างล่าง นิดนึงเนาะ อาจจะใช้สีเคมีทำเครื่องหมายก่อนนะคะ กะประมาณนี้ เราต้องเจาะรูให้มีขนาดเท่ากับ หลอดดูดนะคะ อันนี้ ให้มันเข้าไปได้ค่ะ เริ่มเจาะแล้วนะคะ แทงลงไปค่ะ ง่ายมากเลย ลองเอาหลอดเสียบเข้าไปดูก่อน ได้แล้วหนึ่งรู อีกด้านหนึ่งก็เจาะเหมือนกันค่ะ กะระยะคล้ายๆกันค่ะ มันจะได้มาสองข้างแบบนี้นะคะ ล้อหน้าและล้อหลัง กะระยะค่ะ แล้วก็ตัด นี่นะคะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ล้อค่ะ เราจะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ 2 อัน สอดเข้าไปในรู หลอดดูดค่ะ แล้วก็จะติดล้อของมันค่ะ ถ้ามันยาวเกินไปเราก็จะตัดทิ้งนะคะ ให้มันมี ความพอดีค่ะ ต่อไปก็ถึงเวลา ติดกาวนะคะ ตอนนี้ปืนกาวของเราเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะหยอดกาวลงไปตรงกลางของกระดุมค่ะ แล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ วางลงไป แนวตั้งค่ะ ตั้งตรงๆนะคะ แล้วก็ จับมันไว้ด้วย เพราะว่ามันจะล้มค่ะ จนกว่ามันจะแห้งนะคะ อันต่อไป ลองเอาไปเสียบเข้าไปในรูหลอดดูด โอ้ อันนี้ล้ม อีกล้อหนึ่งเราต้อง ติด เข้าไปหลังจากที่เราเสียบอีกข้างหนึ่งค่ะ บีบกาวลงไป ขั้นตอนนี้ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ต้องจับ ล้อของมันตรงๆ มันจะได้ไม่เบี้ยวอะค่ะ กว่ากาวจะแห้งนะคะ แล้วก็ระวังไม่ให้กาวติดกับหลอดดูดนะคะ มันจะได้รถแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเรากะระยะพอดีนะคะ มันก็จะ ล้อจะไม่เบี้ยว ต่อไปเราจะมาทำ พลังงานลมในการขับเคลื่อนนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นที่เจาะไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราเจาะแล้วมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราจะเจาะรูตรงนี้นะคะ ทำเครื่องหมายก่อน แล้วก็ ตรงนี้ตรงก้น ตรงท้ายของรถด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะได้สอด หลอดดูดเข้าไปในนี้ค่ะ กะตรงๆนะคะ ในส่วนนี้เราจะใช้หลอดดูดที่มีข้องอเป็นหลอดใหญ่นะคะ เราก็ต้องเจาะให้มีขนาดเท่ากับหลอดที่เราจะเจาะค่ะ ร้อนได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเจาะกัน ง่ายมากเลยเห็นไหม น้องๆต้องให้ผู้ปกครองเจาะให้นะคะ เพราะว่ามันอันตรายถ้าโดนนิ้วนี่ก็คือสุกเลย เราจะเอาลูกโป่งนะคะ ที่เราเตรียมไว้ มาสวมเข้าตรงปลายหลอด อย่างนี้ค่ะ เอาเข้ามาลึกๆหน่อย กลัวมันหลุดค่ะ แล้วเราก็จะใช้เทปกาวในการเชื่อม ลูกโป่งกับหลอดให้ติดกันนะคะ ใส่ไปหลายๆชั้นเลยนะคะ เพื่อความแข็งแรง ทดลองเป่า โอเคแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ หลอดดูดกลับเข้าไปในตัวรถค่ะ เริ่มจากหัวรถนะคะ สอดเข้าไป แล้วก็ออกมาทาง ท้ายของ ตัวรถค่ะ นี่นะ ได้ลักษณะนี้นะคะ ใช้เทปกาว ตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าเราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง มันจะมีแรงดันนะคะ มันอาจจะหลุดก็ได้ค่ะ เราต้องใช้เทปกาวติดหน่อย นี่นะคะ ต่อไปเป็นการทดลองนะคะ ลองเป่าดูนะคะ ว่ารถมันจะแล่นไปได้หรือเปล่า เวลาปล่อยให้ปลายหลอด มันลงมานิดนึงนะคะ ปล่อยไปเลย โอ้ วิ่งเฉลวเลย <laughs> ต่อไปเป็นการตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้พี่จิ๋วทำไว้ เป็นรถแข่งนะคะ หมายเลข 51 ค่ะ คนขับเป็นเจ้ากระต่ายนะคะ นี่นะคะ เด็กๆสามารถ วาดรูปเป็นซูเปอร์ฮีโร่ก็ได้นะคะ แบทแมน สไปเดอร์แมน อะไรก็ได้นะคะ ตกแต่งตามชอบเลยค่ะ ใช้สี ปากกาเคมีนะคะในการระบายนะคะ ส่วนเจ้าตัวกระต่ายที่เป็นคนขับนี่นะคะ ก็วาดเอาเองนะคะ จะเป็นรูปอะไรก็ได้ จัดการเลยค่ะ
รถซุปเปอร์ฮีโร่พลังงานลมของพี่จิ๋วคันนี้ ยิ่งเราเป่าลูกโป่งใบใหญ่เท่าไหร่ มันก็จะวิ่งไปได้ไกลเท่านั้นค่ะ น้องๆ คนไหนทำตามพี่จิ๋วเสร็จแล้ว เอารถมาอวดกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย